ทำไมผู้ที่นับถือศาสนาอิสลามถึงไม่รับประทานเนื้อหมูแล้วก็ไม่เลี้ยงสุนัขนะครับ ตามหลักศาสนาการไม่รับประทานเนื้อหมูเนื้อสุกร เนื่องจากเป็นคำสั่งใช้หรือว่าคำสั่งห้ามจากพระเจ้า โดยมีผู้นำคำสั่งมาถ่ายทอดนั่นก็คือท่านนบีมูฮัมมัดนะครับ ผู้เป็นศาสนาทูตคนสุดท้ายแห่งอิสลามตามหลักวิทยาศาสตร์ในยุคปัจจุบันมีการใช้กล้องจุลทรรศน์ส่องดูเนื้อสัตว์ พบว่าเนื้อสัตว์ทุกชนิดมีพยาธิตัวเล็กๆที่ตาของมนุษย์มองไม่เห็นอยู่มากน้อยแตกต่างกันออกไป แต่ในเนื้อหมูมีพยาธินะครับหรือว่าพยาธิบางชนิด ซึ่งมีเกราะที่เกิดจากไขมันในเนื้อหมูห่อหุ้มมันอยู่ ซึ่งความร้อนก็ไม่สามารถทำลายมันได้ เหล่าพยาธิเหล่านี้นะครับจะเข้าไปฝังอยู่ในร่างกายของมนุษย์ หลังจากที่กินเนื้อหมูเข้าไป แล้วก็รอฟักตัวออกมาทำอันตรายต่อร่างกายของมนุษย์ เช่นระบบประสาททางสายตา ระบบประสาทในสมองเป็นต้นนะครับ ชาวมุสลิมในยุคก่อนไม่ทราบถึงเหตุผลเหล่านี้ แต่น้อมรับแล้วก็ปฏิบัติตามข้อบัญญัติที่มาจากพระเจ้า และหมูนะครับก็เป็นสัตว์น่ารังเกียจ แปลความหมายก็คือมันกินอุจจาระแล้วก็นอนคลุกอยู่กับอุจจาระของมัน ซึ่งพระเจ้าก็ได้ระบุไว้ว่าเป็นสัตว์สกปรกนะครับ ฉะนั้นนะครับไม่ใช่ว่าชาวมุสลิมไม่ทานหมูเพราะเหตุผลที่ว่าหมูมีพยาธิ ถึงแม้ว่าในอนาคตจะสามารถทำให้เนื้อหมูปลอดจากพยาธิชนิดนี้ได้ หรือว่าจะมีการเลี้ยงหมูเป็นอย่างดีนะครับ โดยไม่ต้องให้คลุกกับอุจจาระ แต่ชาวมุสลิมก็ยังคงไม่กินหมูอยู่ดี เนื่องจากเป็นสิ่งที่พระเจ้าบัญญัติห้ามไว้ ชาวอิสลามนะครับก็ไม่ได้สอนให้ชาวมุสลิมเกลียดชังสุนัข เพียงแต่การทำความสะอาดอันเนื่องจากน้ำลายของสุนัขนั้นจะเกิดความยากลำบากอย่างยิ่ง เพราะต้องนำมาล้างน้ำถึง7น้ำด้วยกัน โดยน้ำแรกเป็นน้ำดินอาทิเช่น หากน้ำลายของสุนัขเลียภาชนะของชาวมุสลิมจำเป็นจะต้องล้างน้ำ7ครั้ง ครั้งแรกให้ล้างน้ำดินที่เหลืออีก6ครั้งให้ล้างน้ำเปล่า เพราะน้ำลายของสุนัขศาสนาระบุว่าเป็นสิ่งสกปรก และหลักฐานทางวิทยาศาสตร์นะครับ พบว่าน้ำลายของสุนัขนั้นมีเชื้อโรคต่างๆมากมาย ซึ่งอาจทำให้เกิดโรคที่อันตรายถึงชีวิตได้ อย่างเช่นโรคพิษสุนัขบ้าเป็นต้นนะครับ